มาแล้วมาแล้ว
นู่นนู่นนู่นปังปังมาแล้วนู่นนู่น
ตัวอะไรลูก
เห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหม มาแล้วมาแล้ว คุณคิดมาแล้ว ดูสิดูสิ ดูสิ
เห็นไหม
ตัวอะไรนะ เพนกวิน
นับดิ
เพนกวิน
นับดิตัวลูกนับดิ ตัวอะไรลูก
มาแล้วเป็นแถวเลย
นกดูนก
เดิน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  ไปบอกให้ลุงเบิร์ตดูนะ บอกลุงเบิร์ตนะ
ดูสิดูสิ
วิน เยอะเหมือนกันนี่หว่า
ไม่เดิน
จ๋า
ดูสิ
นับดิกี่ตัวนับดิ แม่แม่อย่างเดียวเลย
อะไรเหรอ
ดื้อด้วยดื้อด้วย
เออ น่าจะจริงมันน่ารักขนาดนี้เลยใช่ไหม ดูจิดูจิตัวอะไรวะ
หนูแอบจับ
ตัวอะไรวะ ดูจิดูจิ